สวัสดีสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีตอนบ่ายๆครับ บ่ายนี่เพิ่นก็ว่าพายุเข้าพี่น้องพายุไอ้วิภาครับเข้าเวียดนามตอนนี้ทั้งพี่น้องเวียดนามเฮาก็ ผลกระทบหลายหม่องครับ บ้านถล่มพายุถล่มเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตไปรวมสิสี่สิบคนละครับ เวียดนามนี่ก็สิเป็นด่านครับพายุขึ้นจากทะเลจีนใต้ก็จะขึ้นเวียดนามก่อนก็จะเป็นด่านกันครับ เขาเวียดนามก็สิเข้าลาวครับเขาไทยก็สิมีส่วนหนึ่งพี่น้อง ไทยก็สิมีส่วนหนึ่งก็ได้ทั้งภาคเหนือก็สิบ่หลายครับภาคอีสานก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็อีสานตอนบนครับหนองคายสกลอุดร หนองบัวลำภูไอ้ บึงกาฬครับ นครพนมอุบล อำนาจเจริญก็สิได้ครับแต่ขอนแก่นจักสิได้บ่ได้บ่ฮู้จักพี่น้อง ตอนนี้ทั้งขอนแก่นทั้งบ่มีน้ำนะครับเด้อ ฝนตกมากอะเที่ยนึงครับเดือนหนึ่งฝนตกมาเที่ยนึงกะน้ำบ่หงหน้าครับ ที่แนมเห็นขาวๆครับพี่น้องเขางอกได้พี่น้องนั่นเขาพ้นวานหลาครับวานหลามันงอกครับ นี่แหละครับพี่น้องถ้าวานหลาถ้ามันงอกบางที่มันก็เปื่อยตายเลยเลยครับเขางอก เอื่นเขางอกวานหลาครับ ผลกระทบวานหลาพี่น้อง พอยีจอยเพิ่นก็มาสูบน้ำครับเนี่ยสูบน้ำใส่หน้าเพิ่นนี่ครับนี่ ก็สิมาสูบน้ำในคลองครับใส่หน้าเพิ่น หลังจากคุ้มหญ้าตัดหญ้าแล้วเฮาก็บ่ได้มาสองมื้อสามมื้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิลงมาเมืองครับ ทงไฮ่ทงหน้า ก็อากาศก็ครึ้มสลัวสลัวพี่น้อง แต่ก็ฝนอาจจะตกอยู่ทั้งนครพนมทั้งไอ้หนองคายครับ ทั้งบึงกาฬครับ ถ้าขอนแก่นนี่ก็ที่ ที่ฟังๆมาตกเป็นบางหมองพี่น้องแต่ว่าทั้งผู้ข่าวอยู่ทั้งอำเภอน้ำพองนี่ก็ตอนนี้บ่ได้น้ำเด้อครับเด้อน้ำในไร่ในนาบ่มีน้ำเด้อครับ น้ำในไร่ในนาบ่มีน้ำเด้อครับเด้อ หนูก็กัดเข่าเป็นบางส่วน เพราะว่าน้ำบ่มีขังเด้อพี่น้อง น้ำบ่มีขังก็ได้กัดเข่าครับ พ่อใหญ่จอยก็มาสูบน้ำใส่หน้าครับ เพิ่นคุ้มหญ้าแล้วน้ำบ่มีเขามันเหลืองมันแดงครับ เพิ่นก็เลยมาสูบน้ำใส่ ปกติมันสิบ่ได้สูบยากพี่น้องเอ้ยน้ำในคลองนี่ครับ เอาปล่อยลงจากคลองแล้วก็เขาก็ดันใส่เลยครับ เขาในหน้าก็บ่มีน้ำเลยครับ ก็บ่ได้ลงมาสามมือเด้อครับเด้อ ลงมาเมืองเขาครับ เมืองเขาบ่มีน้ำพี่น้อง ตัดหญ้าเฮาก็ตัดเครื่องนึงพี่น้องเครื่องนึงเฮาว่าสิขาเอาเด้อครับ ถ้าบ่ขาก็สิตัดมาตัดเพิ่ม จอยเพียงใดน้ำมาบ่จอย น้ำเขาปล่อยมาไป แต่น้ำมาแตะสายสนาดลงคลอง ให้คนต้องมาตัดหญ้าให้ นี่นะว่าสิขาเอานี่ <laughs> นี่แหม่ ว่าสิขาคือบ่ใช่ไส้ ให้คนมาคุ้มหญ้าในหน้าให้ตัวหญ้าซุปนั่นแหมถังหนึ่งนี่แหละจอย
ไปยาขึ้นตึ้งอยู่เดี๋ยวไปเอายามาฉีดเลย บ่รู้จักหม่องสามซ้ำ มันหญ้าหลายกว่าเขา
เขามันบ่ทันใหญ่บ่ทันได้แพเนาะแม่นบ่ล่ะเทินบ่ได้น้ำแม่นบ่ เขาตะเฮาบ่ได้น้ำเลยปีนี้
เนี่ยผมหักก็ได้สูบมื้อนี้เออผมว่ามื้อ
แม่น พอเขาใส่ก็บ่มาตัดหญ้าให้งัวเว้ย <laughs>
ยาบ่ได้ยา
เฮาว่าน้ำพอกระเทินเฮาเลยบ่อยากสูบนะ เฝ้าสามบ่ทันลาหรอก สิงหาจังสามก็ได้ <laughs> ผ้าอยู่วีผ้ามันเข้าเด้ล่ะมื้อนี้เข้าเวียดนามเข้าลาวพุ่นแล้วถ้าเฮาก็สิบ่ได้ผลกระทบอยู่บ่
มีบ่ถึงหางอยู่ว่า
แม่นคือว่าผ่านบึงกาฬหนองคาย อุดรสกลนครนครพนมอุบลอำนาจเจริญแหม ที่เขาข่าว ถ้าเฮาก็สิบ่ได้จักหน่อยอยู่บ่วะ เขาใส่วานปุ๋ยว่านั่นวะ แม่นบ่ ฮะ
ค่อยเห็นมันออกมาเกีย
เขาคือเขียวคือวานปุ๋ยมองนั่น ปีนี้ว่าท่านได้หว่านปุ๋ยได้เลยนี่ เขาว่าจะเมื่อวานอยู่แล้วสิ้นเดือนเขาว่าจะเมื่อวานจัก จักหน่อยอยู่ พอวานให้เขามันแตกกอไม่จอย
ประมาณได้เดือน เดือนเดือนน้อย
เสียวยูเรียผสมหัวงัวเมื่อวานอยู่หรอก วานล็อกละสอบล็อกละสอบไหม เท่เลย พอละสิ้นเดือนเนี่ยว่าสิเมื่อวานอยู่นี่ วันล็อกล็อกละสอบล็อกละสอบเลย ข้อง เข้าเจ้าเอาดินมาเทด่ะเข้าเจ้าสีเทพ่อนกีดเด้อน่ะ มันคือว่าเดือนสิงหาสิเปิดน้ำ คือว่าวันที่หนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปเมืองทั้งลางจังน้อยก่อน เด้อพี่น้องให้หน้า เขาก็งามแล้วพี่น้องแต่กอแล้วก็แต่ว่าท่านในว่านปุ๋ยครับก็ที่ว่านปุ๋ยอีกอยู่ ตัดหญ้าแล้วพี่น้อง ล็อกนี่ก็ตัดหญ้าหมดแล้วนี่ ว่าที่ลงมาตัดหญ้าอีกถ้าบ่ขาก็สิตัดพี่น้องมืออื่น ครับถ้าบ่ขาก็สิตัดมืออื่นครับ ฟ้าครึ้มฟ้าสลัว ตั้งบ่ได้น้ำได้เนื้อเลยพี่น้องเด้อฝนฝนลิ้น เดือนหนึ่งแล้วครับตกมาทีหนึ่งกับบ่แห้งน้ำกับบ่หงให้น้ำบ่ได้น้ำเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับเมืองรถพี่น้องเมืองดูนี่ นี่เมืองเป็นตัวอย่างครับ นี่แหละครับคลอง ทุกปีคลองเฮาน้ำสิล้นนะครับล้นแฟ่แฟ่ ปีนี้คลองเฮาแห้งเอิดเติดเลยครับมองดูพี่น้อง นี่ให้หน้านี่ครับบ่มีน้ำนะครับ นี่ครับบ่มีน้ำเลยครับมีแต่ขี้ตักกระเดียนขี้ตักแท้เฮ็ด หวยเฮ็ดหมองขึ้นมาครับ เขาก็งามดีอยู่พี่น้องแต่ก็ดีอยู่ครับกับว่าท่านในวานปุ๋ยได้พี่น้องว่าจะมาวานอยู่สิ้นเดือนจักหน่อย สิ้นเดือนนี่ว่าจะมาวานอยู่ครับ เขามันได้สองเดือนได้พี่น้อง พฤษภาวันที่สาม พฤษภามิถุนากรกฎาคมได้สองเดือนกว่าได้ครับ เขา ตอนนี้น้ำมันมีแล้วครับเด้อที่ต้นเขาครับ พอบางส่วนก็โดนหนูกินหนูกัดได้พี่น้องเด้อเห็นบ่ครับหนูกัด เป็นเดินเป็นเดินนะครับทั้งในหนูสิ สอบไปกัดกินทั้งกลางนะครับ มันสิไปอักกินทั้งกลาง หนูครับ เพราะว่ารอขั้นแท้รอทางเดินนี่เฮาเฮายางเลื่อยมันตื่น มันสิไปอักกินอยู่กลางพี่น้องหนูนี่ห้อยหนูลูกพี่น้อง บางหมองเขาเจ้าก็ได้น้ำเขื่อนนะครับเด้อน้ำเขื่อนเขาเจ้าคลองเขาเจ้าบ่ได้ซ่อมบ่ได้แก้ไขทั้งนี้ฟังทั้งเฮานี่ก็ เพิ่นแก้ไขคลองซ่อมคลองแก้ไอ้เทคอนกรีตใหม่เพิ่นได้ปิดคลอง ปิดคลองน้ำลงมาทั้งหน้าให้หน้าเฮาก็บ่ได้น้ำครับเพิ่นปิดไว้เลย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคลองไว้อยู่เพิ่นก็เลยปิดน้ำบ่ให้น้ำผ่าน ปกติทุกปีน้ำมันสิล้นทงล้นท่าแถวนี้พี่น้อง น้ำชลประทานสิล้นทงล้นท่า ในไฮ่นาก็สิมีปูมีปลาครับ ปีนี้เงียบแล้วพี่น้องเด้อไฮ่นาปูปลาก็ได้ น้ำแห้งหมดแล้ว หนูกัดเข่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ภาวนาให้ฝนตกมาเมื่อแรงอยู่ครับ พี่น้อง หนูพี่น้องหนูเที่ยวทั้งขางกันแท้เป็นทางเลยครับ เป็นขวยหนูเลยครับนี่หูหนูเลยครับเห็นบ่พี่น้องนี่ นี่หูหนูเลยนี่ รับรองว่าทางกลางเนี่ยหนูกัดระเบิดระเบ้อเลยครับ ตอนเช้าบ่ได้ลงมาเด้อพี่น้องเด้อลงมาตอนบ่าย ตอนเช้าก็ไปประชุมน้ำเพิ่นอยู่ ประชุมต้านยาเสพติดโครงการ ทูบีนัมเบอร์วันเพิ่นครับ เขาก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกพี่น้อง กับท่านในวานปุ๋ยเด้อครับเด้อ กติวานอยู่ครับมือจักสิ้นเดือนนี่แหละครับที่วานปุ๋ยอยู่ให้ฝนตกมาจังหน่อยก่อนครับ ตอนนี้น้ำโมมี่พี่น้อง น้ำโมมี่น้ำโมมี่ น้ำโมมี่วานปุ๋ยกะ เขากะสิบ่งามครับ จังสิล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตเศร้าให้เศร้าหน้า หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินครับทำให้ทำหน้า พ่อใหญ่จอยเพิ่นก็มาสามเขาเพิ่นสูบน้ำเขา หนูกัดเข่าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เป็นเดินเดินเดินแดงเจงเปงได้ครับ หนูได้ครับกัดนั่น หนูกัดได้ครับเด้อน้ำโมมี่บ่เป็นเขาตายเขาโลกครับ น้ำโมมี่หนูกัดเข่าเป็นเดินเป็นเดินเลยพี่น้องเอ้ย หนูมันสิบ่กัดเลาะคันแท้เด้อครับเด้อสิบอกไว้ มันไปกัดทางกลางครับพี่น้อง เอาสามใบก็แตกกอแล้วครับมันก็ใบแดงส่วนหนึ่ง ก็ได้เอาผู้ดีดานมาวานครับ ซุ่มสามก้อนครับพี่น้องโอ้ยกอหนึ่งยี่สิบสามสิบกีบพี่น้อง เขากำลังฟื้นก็มีพอวานผู้ดีดานพี่น้อง เพราะว่าเขาปีนี้ดูแลยากเลยครับเด้อพี่น้อง เขาได้หน้าดูแลยากพี่น้องเป็นนี้เอาใจยากเพราะว่าฝนบ่ค่อยตกพี่น้อง ถ้าฝนบ่ค่อยตกเนี่ยเขาจะเป็นโรคเป็นไข้ได้พี่น้อง ฝนบ่ค่อยตกเนี่ยเขาจะเป็นโรคเป็นไข้ ถ้าฝนตกฤดูนี่น้ำมันเย็นเขาก็งามแต่ก็ดี ถ้าฝนบ่ค่อยตกเนี่ยเขาจะมีโรคมีภัยเด้อพี่น้องเด้อที่บอกไว้ เฮ็ดหน้านี่ก็ ติดตามธรรมชาติก็ถือว่าเอาใจยากเลยครับ คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องเฮาลงทง มาเมืองเขาในไฮ่ในนาเด้อครับเด้อหลังจากบ่ได้มาสองสามมื้อหลังจากเฮาคุ้มหญ้าแล้วก็ ตัดหญ้าแล้วครับ ตัดหญ้าน้ำกันแท้แล้ว เอาบางส่วนก็ยังแดงอยู่พี่น้อง พอท่านได้ฟื้นก็มีครับนี่ยังแดงอยู่ครับนี่ พอวานพอดีดานแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยครับเด้อขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้เพียงซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามครับ ฝนก็บ่ทันได้ตกครับ ไปแล้วครับ ผู้ใดเฮ็ดก็ยากแม่นบ่ เห็นบ่พ่อใหญ่เสี่ยงอ่ะเฮ็ดลาน เฮ็ดลาเป็นจังไดงอกหมดเลย เพอเผลอเปื่อยตายเด้เนาะ เพเคยมีประวัติอยู่นะ เฮ็ดหน้าหลาบ่ดีเด้อเฮ็ดหน้าหลานี่ แม่น สิบต้นหลาบ่ต้องหาต้นหัวปีคือผู้เฒ่าคนว่าน่ะ อีลำยองคือว่าอั่น เขาปล่อยน้ำมา
น้ำเสียจากน้ำฝังจะบ่อยความว่า
จากแล้วได้ยินลำยองว่าเขาปล่อยมามันแม่นบ่
บอกนี่แหละว่า ปล่อยลงมาว่าไง
โอ้ ถ้าเขาปล่อยมามันสิมาซ่าแต่แม่นบ่ เขาบอกว่าเดือนสิงหาพุ่นนี่ล่ะ อีกแปดเก้ามื้อพุ่นแหล้ว